โอ้ยเอ็ด มาดึงฝาท้ายออกสักก้อนดินมันบ่ออก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านชาว YouTube ครับ มาดูเขาเล่นอะไรกันครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้างาน 6 ไร่นะครับ
มันงับฝาท้ายออกเนี่ย
ข้างในนะครับ มีแต่ฮีโน่นะครับ นั่นก็ฮีโน่นะครับ อันนี้ก็ฮีโน่ครับ ฮีโน่ 4ครับ อยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นอีซูครับ ELF นะครับ 175ครับ นี่รถห้างนะครับ ออก ออก ออก
ออกมาหลาย ยกให้รอด ปรับออกมากันยก
อ๋อนี่ไหม มันยันกินออกมามันก็ไหล
หัวมัน
เอาจังไหน เอาจังไหน
ว่าตามดินยกดินเม็ดดำมันหลาย ยกดำออกยกดินออกมันก็สิออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่มไป มันยกฝาดำอีกก่อน
<laughs>
เรียกเจ้าเนี่ย นี่ละ
ฝั่งนั้นล็อกกี้ครับ แป๊ดแป๊ดแป๊ดอยู่นู่นครับ
พระเอกตายตอนจบ
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ หน้างาน 6 ไร่นะครับ เราเทไปด้านหลังอีกนะครับ ผมลงไปด้านหลังด้วยนะครับ
เล่น นั่นเดินนะฮะ ไปทางขวาหน่อยนั่นว่าขวางลางงานนู่น
เราดูล็อกกี้ครับ เราดูล็อกกี้ครับ
แบบ
<laughs> แปด เสียงรถไอ้อ้วนนะครับ แปด
โอ้ยเสียงปานนั้นบ่กล้าเด้เลย
อ้าว เรียบร้อยครับฝั่งนั้นครับ
มาใส่
แปด
เอ้ลงดำตัว ฝัน
<laughs> เฮ้ย รถเขาแรง
เจ้าหน้าเกี้ยวไปเลยอ่ะ ดึงกับดีนึงเสียบซะละ
เราจะเอาขึ้นยังไงครับคันนี้ครับ เอาขึ้นยังไงนี่คันนี้นี่
เนี่ย โอ้ยยี่โน่มาดึงไหม
<laughs>
ยี่โน่ก็ไปได้ไหม
มันไม่ติดนะ <laughs> ไม่มีกำลังฟรีครับ ฟรีดาวครับ ฟรีดาว
บอกว่าหักขวาเมีย
นี่ครับดูครับนี่ครับ อีซูซูครับ โลโก้ โลโก้ <laughs> เสียชื่อเสียงเขาอีกแล้วเขาสาสางชื่อเสียงไปหลาย
ยี่โน่เขายังว่ามันไก่คนเดียวได้ขนาด
รถไฟบังคับให้รถมาหนีซื่อๆเนี่ยมันจอดซื่อเนี่ย
<laughs>
ผู้บังคับไป
ดินมันลื่นนะครับตรงนี้ดินมันลื่นนะครับ
ถ้ารอทุกคนได้ ไป
ต้องเอาดินออกให้หมดก่อนนะครับให้รถมันเบานะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ ไป รอไหม โอ้แรงครับแรง เหม็นยางใหม่ เหม็นยางใหม่
ก็มันตอนตาย
<laughs>
หมดหลายลิตรเด้อมั้ง แม่งหมดหลายลิตรขนาดเลย
ไผบ่อยมานี่ไผบ่อยมานี่
อ่ะ
ไผบ่อยมานี่
โอ้ยผู้ใดวะ
รับผิดชอบด้วยเลย
ยักไงบ่นี่ยักไงบ่นี่ บรรยากาศครับหน้างานเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่เยอะครับพรุ่งนี้เราก็เก็บงานครับ พรุ่งนี้เราเก็บงานนะครับ
นี่หนอเขามาติดเมีย
<laughs>
ติดเขาก็มาได้นี่เมีย
ไม่พูด พรุ่งนี้เราเก็บงานนะครับ เก็บตังค์ครับ
อาทิตย์นี้บ่ต้องมาเด้อเงินบ่ต้องเอา
<laughs>
ตั้งดาวเสียว่าตัวเดียวนี่แม่โอ้ยจักว่าแลนงาน
หัวมีซ้ำนี้ ว่าหัวมีลงไปพุ่นอีก ก็เลยอ่านว่ามื้อนี้หันบ่แล้วก็ยังหน่อย
ไปแม่ไปไทยโทษแม่เจ้าบอกเราเขามาไปซอดดันดินออกใส่เล่าแม่
ลูกพี่ แล้วเอาไปเนอกสวนเอาไปสวนกันเขา
<laughs>
เขาเพิ่งมาไก่กว่านี้เลยลูกพี่
เรียนครับเหรอ เกี่ยวบ่หว
นี่
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ กับเราเหมือนเดิมครับอินเตอร์ซิงออน เนี่ยมาลงเนี่ย ออกมานี่ มาดูเจ้าเราครับ โอ้มันหย่อนแสงบ้างเนี่ย มาแล้วครับ ถึงหรือไม่ โอ้ยมันยืนอยู่แหมรถบ่ได้ลมแหม เหยียบไหมตี อี พอดำเลยดำเลยดำเครื่องนึง ถอยไปพุ่น เก็บงานแล้วนะครับ วันนี้เอาเจ้า นิวฮอลแลนด์นะครับไทฟอร์ดนะครับนิวฮอลแลนด์มานะครับนี่ เก็บงานครับ โอ้ก้อนเบลเลยติดฝาท้าย มาแล้วครับเจ้าแก๊กอีกทีครับ ถึงครับ
ยกเกียรติอยู่อะไรเฮ็ดงาน
<laughs> เป็นแปด เป็นแปดนะครับฉายาครับเป็นแปดครับ <laughs> รถก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับฮีโน่ครับ ฮีโน่เราต้องไม่เรา สร้างชื่อเสียงไว้เยอะนะครับฮีโน่ครับ ว้า ฮีโน่เรา ชื่อเสียงเราต้องมาก่อนนะครับผม ป๋าอย่าเสียชื่อเสียงนะป๋า
210แหม
มาครับ ฮีโน่ไม่มีมันตายครับฮีโน่มีมันตาย <laughs> อย่าเขาไปเลิกเด้อ
อันนี้ก็เลยหรอกมั้งเนาะ ไปบ่ได้มันแห้งก่อน
โอ้กลับไปลงหันนั่นแล้ว เรียบร้อยครับ นี่แป้นแป้นแป้นอะไรกับแป้นแป้นอะไรนี่ดินี่ คนบ่เหยียบบ่เหยียบมาแล้วที่แรกเด้ โอ้โห ไปไปยาวเลยยาวเลยตรงไปตรงไป พอพอ รถไถสิบ่ได้เกียรติ วัยรุ่นนะครับนี่ วัยรุ่นเรือน้อยนะครับ มา เห็นไหม วัยรุ่นครับว่าวัยรุ่นครับ วัยรุ่นน่าจะสักประมาณ50แล้วนะครับ50 ปลายๆนะครับ มาแล้วครับรถหัวหน้าแก๊งครับ น่าจะถอยเข้ามานะครับ หมด <laughs> หมด เทตรงนั้นก่อนนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ มาดูกันครับว่าจะเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ปิดคลิปที่รถ หัวหน้าใหญ่นะครับทีมงานนะครับ ผู้นำทีมงานนะครับ เดี๋ยวมารุ้นกันนะครับว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่า โอ้โห มาได้แล้วครับ เอาให้สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เรามีอะไรให้ดูเด็ดๆนะครับ คลิปหน้าครับ ว้า ว้า